สวัสดีค่ะ พบกับพระบ้านๆซื้อมาขายไปบายปูเน่นะคะ วันนี้เป็น EP ที่ 42 แล้วค่ะสำหรับ EP นี้นะคะ ราคา 350 บาททุกองค์เลยค่ะ ลูกค้าโอนส่งฟรีให้นะคะ มีบริการเก็บเงินปลายทางบวกเพิ่ม 50 ค่ะ ช่องทางการติดต่อโทรเบอร์ 0984767757 นะคะ หรือแอดไลน์มาได้ตามเบอร์มือถือเลยค่ะ มาดูองค์แรกกันเลยนะคะ นี่ค่ะ หมายเลข1นะคะนี่ ส่องให้ดูนะคะ ไม่ชัดเจนก็แอดไลน์เข้ามาสอบถามดูรูปภาพเพิ่มเติมได้นะคะ ด้านหลังค่ะ หมายเลข1นะคะ ราคา 350 บาท ราคาเดียวทุกองค์เลยนะคะ ต่อมาค่ะ หมายเลข2หลวงปู่ทวดนะคะ ด้านหลังนะคะ นี่ค่ะ ด้านหลังจะเป็นหลวงปู่ทิม หมายเลข2ค่ะ องค์ต่อมาค่ะ หมายเลข3ด้านหลังนะคะ เนี่ยค่ะ เขียนว่ายะติโกนะคะ หมายเลข3ค่ะ องค์ต่อมาค่ะ หมายเลข4สนใจองค์ไหนแจ้งเป็นหมายเลขแล้วก็ EP ด้วยนะคะ ขอดูรูปภาพเพิ่มเติมได้ค่ะ หมายเลข4นะคะ องค์นี้ องค์ต่อมาค่ะ หมายเลข5 ด้านหลังนะคะ หมายเลข5ค่ะ ต่อมานะคะ หมายเลข6พระสมเด็จ ขอบนะคะ ด้านหลังค่ะ หมายเลข6นะคะ ต่อมาหมายเลข7ค่ะ ขอบนะคะ ด้านหลังค่ะ หมายเลข7นะคะ ต่อมาหมายเลข8ขอบค่ะ ด้านหลัง หมายเลข8ค่ะ ต่อมาค่ะ หมายเลข9หลวงพ่อเผือกนะคะ วัดลาดพร้าว ด้านหลังค่ะ หมายเลข9ค่ะ ต่อมานะคะ หมายเลข10หลวงปู่หมุนนะคะ ด้านหน้า ด้านหลังนะคะ หมายเลข10ค่ะ หลวงปู่หมุน องค์ต่อมานะคะ หมายเลข11ด้านหลังค่ะ หมายเลข11นะคะ ต่อมาหมายเลข12ค่ะ ด้านหลังนะคะ หลวงปู่ศรี หมายเลข12ค่ะ องค์ต่อมานะคะ หมายเลข13เนี่ยค่ะ ขอบนะคะ ด้านหลังค่ะ หมายเลข13นะคะ ต่อมาหมายเลข14หลวงพ่อขาวนะคะ หลวงพ่อขาวหมายเลข14นะคะ ด้านหลังนะคะ หมายเลข14ค่ะ องค์ต่อมาค่ะ หมายเลข15 ด้านหลังนะคะ หมายเลข15ค่ะ ต่อมาหมายเลข16นะคะ พระปิดตา ด้านหลังค่ะ หมายเลข16นะคะ ต่อมาค่ะ หมายเลข17นี่นะคะ ด้านหลัง หมายเลข17ค่ะ ต่อมาค่ะ หมายเลข18ด้านหลังนะคะ หมายเลข18ค่ะ ต่อมาหมายเลข19นะคะ ด้านหลัง หมายเลข19ค่ะ ต่อมานะคะ หมายเลข20 ให้ดูรอบๆนะคะ ด้านหลัง หมายเลข 20 นะคะ ต่อมาค่ะ หมายเลข 21 หลวงพ่อเปิ่น นี่ค่ะ ด้านหลังนะคะ รุ่นเปิดสะพาน พ.ศ. 2531 นะคะ หมายเลข 21 ค่ะ ต่อมานะคะ หมายเลข 22 หลวงพ่อแดงนะคะ ด้านหลังค่ะ หมายเลข 22 นะคะ ต่อมาค่ะ หมายเลข 23 ด้านหลังนะคะ หมายเลข 23 ค่ะ องค์ต่อมาค่ะ หมายเลข 24 นี่เลยค่ะ ให้ดูรอบๆเลยนะคะ ด้านหลัง หมายเลข24ค่ะ ต่อมาค่ะหมายเลข25โอ้ย นี่นะคะ ด้านหลังค่ะ หมายเลข25นะคะ ต่อมาค่ะหมายเลข26หมายเลข26นะคะสมเด็จ ขอบค่ะ ด้านหลังนะคะ หมายเลข26ค่ะ องค์ต่อมาค่ะหมายเลข27นะคะหลวงพ่อเงิน หมายเลข27นะคะ ต่อมาค่ะหมายเลข28หลวงปู่คำมีนะคะ ด้านหลังค่ะ หมายเลข 28 นะคะ ต่อมาค่ะ หมายเลข 29 ด้านหลังนะคะ หมายเลข 29 ค่ะ ต่อมาค่ะ องค์สุดท้ายนะคะ หมายเลข 30 มีทั้งหมด 30 องค์นะคะสำหรับ EP นี้ สนใจองค์ไหนก็แอดไลน์เข้ามาสอบถามดูรูปภาพเพิ่มเติมนะคะ แจ้งเป็นหมายเลขแล้วก็อย่าลืมแจ้ง EP ให้หนูด้วยนะคะ ด้านหลังค่ะ องค์สุดท้ายนะคะ หมายเลข 30 ค่ะ ขอบคุณที่เข้ามาติดตามรับชมนะคะ ฝากกดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้ปูเน่ด้วยนะคะ ไว้เจอกันใหม่ EP หน้าสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ